สุกี้บ้านๆนะคะทุกคน เสร็จแล้ว แค่นี้เอง อ้าว ไม่ได้เรื่องซะแล้ว ก็ปิดฝาอยู่นะ อันนี้เป็นรสดีนะทุกคน ใส่รสดีไปนิดนึง ย่าจะทำสุกี้ง่ายๆ ให้หมวยนะคะทุกคน พอพอพอ น้ำเดือดดีแล้วนะคะ ย่าก็เอาหมูที่หมักไข่ใส่ลงไปเลย อันนี้เป็นลูกชิ้นปลาเยาวราชนะคะ เขาเขียนว่าลูกชิ้นปลาเยาวราชเนาะ ย่าก็เยาวราชกับเขานะทุกคน โอเค ใช้ผักกาดสามก้านพอนะ ถ้าผักกาดนี้ยังค่อยยังชั่วนะ หมวยยังกินทุกคน ไอ้ยาแรงไปไหมไฟ โอเค เรียบร้อย ใช้ได้ ไม่ยากเลยใช่ไหมทุกคน อันนี้เป็นวุ้นเส้นนะ ใส่กำมือเดียวพอทุกคน ไม่ต้องใส่เยอะ อันนี้เป็นตั้งโอกับต้นหอมนะคะ ไม่มีไม่ได้เนาะ สุกี้มันจะไม่มีไม่ได้ ทีนี้ย่าก็จะเอาน้ำจิ้มใส่ลงไป โอเค เดี๋ยวถ้าเกิดว่านางไม่เผ็ดก็เดี๋ยวให้นางปรุงใหม่ เสร็จเรียบร้อย คลิปนี้ก็สั้นๆนะคะทุกคน ฝากกดเลิฟกดไลค์เป็นกำลังใจให้ย่าสักไลค์สักเลิฟแล้วกันนะคะ วันนั้นลูกสาวมาก็เตรียมซื้อผักซื้ออะไรเตรียมไว้ นางไม่กินสักหน่อยเลยค่ะผัก คลิปนี้ก็ลาไปแต่เพียงเท่านี้นะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณนะคะ